เจ้าซื้อตะกร้าหยังล่ะแม่เจ้าคือยังสั้นล่ะ ได้กระตาอหยัง
เขาถามเงินจะหนาบาทเลยอะ
ไว้
เร็วๆสิได้สีดหน้า
ไว้
ตัวเป็นคนบ้าตัวเป็นคนบ้านอนอยู่
กระตาหมาเงินแสนป่ะเนี่ย
คว้าเจ้าภาพด้วยกระตาใบหนึ่งนี่ละอีนี่ละถ่าค่ะกูมู
เออ มียอดหักอยู่บ่
ใครคิดโปกอะใครคิดโปกเนี่ย
วันนี้ก็เป็นวันเงินออกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราหยุดหนึ่งวัน
สี่รอบนี้สี่งาน
เรามีสี่งานนะคะผม
ไม่มีเงินกินข้าวก็ลอง
มาต่อแถวรับตังค์นะคะ แจกทีเดียวนะคะ เออเออแม่มีผู้เลือกตาใส่พ่อสีหนาบ่เนาะงานจีมือ <laughs> อีเอิญมึงก็ทายแม่คักแต่เออล่ะ
เอา หักค่าต่อแหลลอยหนึ่ง
เอา
แรงเวอร์
ถ้าหักค่าตอแหล แม่คงไม่หักเป็นพันเลยเหรอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตบมันเอ็มกูให้ร้อยหนึ่ง
เออ
คนละห้าสิบก้มลงไปก้มลงไป
เออเขา หันเครื่องหัวขาดตัว
อาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไปสแลนอะไรหรือเปล่า
เออ
ไอ้เปืด
แม่เปือนหอดกิ้วแล้วนี่
อุ้ยสวยอ่ะแห้งไก่ยังสวยหน้าไก่ยังสวย
แม่ แม่ แต่ซาวชายอย่างดีเลย
ไปเคลียร์กับบอสนะคะ ส่วนต่างนะคะ
ก็บอกแล้วส่วนต่างก็ต้องไปเกี่ยวกับบอร์ด
เออส่วนต่าง
ฮักหนีฮักหนี
คือข่อยอยี่ใส่เมีย
ก็บอกว่าหาคาละ
เออเบลเบ
เดือนก่อนกูไม่ได้หักมึงนะ
เออ
นี่เอาแล้ว
ใครต่อไปคะ
บิวตี้
บิวตี้
ได้ยืนบอกว่า
ซารอน
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
อุ้ยเงินติดกันอาจจะเกินเด้อเอามาคืนด้วย
เนี่ยเกินว่าว่าแต่ว่าขอ
อย่าขาด
ไม่ฝาก
สู้นับอยู่หมองนี้เด้อสู้ได้เงินไปแล้วสู้นับอยู่หน้ากล่องกันสู้ออกแต่หลังกล่องปุ๊บเงินหายว่ารับผิดชอบนะอานับ
ใช่บอกอุ้มเนี่ย
ไม่ตีแล้วเลย
มาอุ้มมันใจสิ่นขึ้นทั้งบนมากล้าลงมา
พันแปด ชุดมันเปียก
ก็คือได้ใส่สิน
ของมัน
เสือมันเปียกอีการนะ
เขาบอกอุ้มไม่ได้หักเลย
สองแสนเจ็ดกูดัน
บอกอุ้มมันยืมอยู่ดีหักตาของหนู
ไม่ทาบอก
พันหนึ่ง
อะ
ได้หรอ
เดินเอื่อยลงมาค่ะอาปากโซ
ไม่ค่ะไม่เยอะค่ะ
ตอแหละ
ไปสองพันเจ็ดประมาณสองแสนเจ็ดนางเอาหำเนี่ยนางน่ะ
หักพันหนึ่งมันก็ติดกันแถว่า
ตกใจหมด
ผู้ใดไล่ต่อไป
ของใครแม่ตามรายชื่อหรือเปล่า
เกลียดเฮีย
เกตหีเกตหีรับตังค์ค่ะเก
เกต
นี่ไง
ต
หนูรับเองค่ะ
เกตจิมรับตังค์นะคะเกตจิม
เพราะว่าอ้าปากโซวอสแวร์แล้ว
อืมอันนี้ของหนึ่งก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
เรา
ของบอยเป็นของบอย
เอาเงิน หาเงินก่อนเอาให้แม่อยู่หาเงินเหมือนต่อเปิดเงิน
แต่ไม่ได้หุ่นนะ
สวัสดีค่ะแม่คือสวยจังมื้อนี้
ตอนแหล
นี่
มิตรปูยองในเงินออกมิตรปูยอง
ขอบคุณครับ
เงินยองแม่งามแท้ๆดอก
แม่คืองาม
ต้มภาพเดียวบอก
ต้มแล้วมืออื่น อ๋อเลย
นี่หวนบ้านแล้วนั่น
ผัวมาถามเงินเมีย
โอ้ย
ห้องน้ำนะห้องน้ำมึงเก่าตัว
บ่ นะห้องน้ำคือกัน
หมดดีนะมึงบ่ได้เงินนะมึงเอินเด้อกูบอกเลยมึงนี่มึงได้บ่ได้เงิน
เขาได้แล้วนักดนตรี
เพราะจะเปย์เครื่องไม่ได้
เพื่อไหนก่อนให้อีกค่ะ
อันนี้หาอะไรบ่เนี่ย
หักพันหนึ่ง
เรียกงานมา
แม่คือสวยนะเนี่ย
โอ้เขาแก้วเขาแก้วเขาแก้ว
เออ
มึงเห็นผมให้แม่มึงมึงกินอันนี้เลยใบยุ่ใส่แม่
กูกินมื้อนั้นอยู่ให้มันเห็นมองเจ็บแล้ว
นี่ นี่
สั่งรสชาติแล้วบ่
นี่ กูได้เงินหย่อนแล้วนี่นี่
เออ
หอมเอาไว้ให้กูสั่น
ไปก่อนดอกสักหนึ่งเงินหรอกไปก่อนน้องก่อนน้องกันเด้อ
บักขยะของน้ามึง
นี่พี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ
หักค่าแอปร้อยหนึ่ง
วันนี้ก็
โอ๊ย
เอา
เลิศ
มันบ่ได้แอบมันเป็นอังซาน
เอียกเอียกเอียกอยู่ใส่สู
จางโก้
จังเกิน
เอามาเป็นผู้หนีบ่แม่
ตบปาก
ค่ะนี่สามพันบาท
เอามาไว้
เออ
ของแกแม่ได้นะ
เอาเป็นอย่างที่เราจ่าซ่องใช่ไหมยังสัน
อุ้ยว่าไหนเหตุ
มันติดกันเด้อสูนะเบิ่งแน่มันติดกันอีหลีบ่ได้เว้าเลย
เออ
บักเค
ขอบคุณค่ะแม่
หักสองพันแล้วป่ะเอาไปแปดร้อย
อุ้ยคือเป็นกันใช่แม่เขาแท้
อย่ามาเอากันนะเอือกใส่กูเด้อนับเบิ่งนำ
นับหน้ากล้อง
เอาก็ครบ
นิว
นิวตัน
พอได้
นับเบิ่งได้ลูกถ้าเกิดนำมาขึ้นแม่นะเด้อลูกเออ
มันจะเขาเมีย
อุ้ยแม็กทีมบอก
โอ้ ย เรียนแต่ซี
เจ๊เจ๊เจ๊ช่วยเขาหน่อยร้อยหนึ่งไป
แน็กทีมค่ะ
มาเร็วๆ
แน็กลงไม่ได้ทีมรับแทน
ไม่ได้เงินนะ
แหลกลงมาได้อีกแล้ว
เมาอีกแล้วบ่
เมาอีกแล้ว
คือกันกับคาราเกตเซตเดียวกัน เราค่ายออเดียวกันเนาะกินแล้วนอน
มาเบิ่งในเด้อลูก
เปิดรถมันอย่าง
เอ็มเลข
โอเคค่ะ
มึงเบิกบ่เยี่ยม
เบิ่งล่วงหน้าเพชรเขียว
มึงคือเบิกล่วงหน้ามึงได้ค่าโตวอยู่มือนี้
หมูเพชรเขียว
เขียวแตก
จักพัน
เติมสองพันครับคุณแม่
มึงไปเอากูกับเจ๊มาเสื้อเทา
ตอแหล
คนไหนเสื้อเทานั่งนั่งกินข้าวอยู่นั่นน่ะ
ยิ้มสิคะทำฟันเสร็จแล้วนะ
ไปเอาเงินมาร้อยหนึ่งไป
สามคนหมดมันจะไปที่เล่นเนี่ย สามคนหมด
พี่แกบอกกูเข้ากูไม่ให้แม่มันเลย
ธุรกิจส่วนตัว
พี่แกบอกกูเข้ากูไม่ให้แม่มันเลย
โอ้
ไม่กลัวก็บ้า
อหย่างเนาะทางบุญ
ทะเลอันนี้ กินอะไรไป
ไอ้คนของกู
เอาของแพรรี่น้ำบอก
ครับ
แพรรี่หักอีกพันหนึ่ง
นี่คนตกงาน
สามมาเลย
ตาม
เออไม่จะย่างถือว่ามันลงร้อย
กามกาม
อันลูกน้องลูกน้องเดินไป
ผู้ใดล่ะสู
ผู้ใดล่ะ
ของอีกาม
มิวมิว มีการอยู่เน่นเซเว่น
อีกาม
รับหนึ่งถึงหนึ่ง
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ตอแหล
รับหนึ่งถึงหนึ่งไม่มาก็คือไม่ได้
อืม
เออป้าป่ามาเอาเงินเนี่ย
พ่อ พ่อต้อม มาเอาตังค์
ว้าวคุณประฝานไป
เบยมื่อนี้เพนรับตังค์กับแฟน
เฮ้ย เงินพอเอาเพื่อได้ซ้ำนาน
เพนรับตังค์กับแฟน สวัสดีจ้าหรือยัง
อ๋อ
นี่ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
ชิม
คิมหานครับผม
เออนอนลงมานั่นนี่ไม่ได้มาถึงคือนอนลงมา
สาววัฒนธรรม
เฮ้ยพ่อแม่เด้อ
สิว่าย่อให้ทั้ง เกม เกมกับเด้
ครับ
ครับ
รูดอุ้ยตอนมาแต่งหน้าฉันจำอะไรเลย
จำว่าได้เป็นเรื่องลมหนา สวยคือเก่า อายุเปลี่ยนคือบ่รู้เป็นแห้งแล้ว อีนั่นแห้งบ่ลมบิน
สี่งานนะคะ สี่งานนะคะ
นับใส่หนากล่องเด้อเงินบ่ครบก็คือ
แต่อีฮอตเดีย
ปิดจบยี่ฮอตนอนฮอตเอาให้บูมที่ร้านอยู่ห้องน้ำกัน
ไปมันนำเอาไปอีฮอตนำ
นี่เดบูมมาเอาเงินให้ฮอตหน่อยนี่ไงแม่บูมอยู่นี่นี่เขาอยู่ห้องด้วยกัน
เด้ บูมก็ได้
เออ ให้หมอนเนี่ยเยี่ยมกับตอนเด็ก อันนี้ของพี่บอลนะ
แมนอันนี้ของเธอหักอีกพันหนึ่ง
ที่ให้ฉีดหน้าไหมคะ
อันนี้ของเธอ อันนี้ของฮอตของเธอหักอีกพันหนึ่ง
อันนี้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
ฮะ
ตั้งแต่วันที่
แมนสี่งาน
แต่ว่าเอาอะเอาอันฮักกันนะอีฮอดมันมาตื่น มาแล้วมาแล้ว
มุ่งมิ่งมาได้จ้าเนาะเต้ย
นี่เลยว่ามาเอาเงินแม่เตยไหนเตยใบเฟิร์นมาหรือเตยทั้งสีมัน
ใบเฟิร์นมันได้แล้ว
ครับแม่
มันก็เป็นตะเมาแถบบักเตย
ไม่เมาครับ
วินเนอร์
นี่คือเรา
ของเธอกับของฉัน
ไม่เข้าเซเว่นอยู่ครับแม่
นับนับสากล
ติงตั้ม
วินเนอร์อยู่ไหน
หาวัน
ต้า
ครับขอบคุณครับเงินขอบคุณแม่ยุ้ยครับขอบคุณครับแม่แม่คือดวงใจของลูก
นี่ ผมรักแม่ที่สุด
พอแล้ว
ใจเงินครับพี่น้องครับมันออกแล้ว ออกแล้วบ่ไปใช้นี่แม่
ของเพลงควันบ่
โอนให้ โอนให้เพียงขวัญ ขอบคุณแม่ยุ้ยครับ
พี่
นี่ทักมาเซเว่นพี่น้อง
ถึงคิวผู้บ่าวแล้วนะครับ นั่นเองมุ่งมิ่งแม่ บ่าวบอกเงิน ได้แล้วบ่
เอาได้แล้วบอก
ไม่เจ้าหัก
อาวินเนอร์
อ๋อวินเนอร์ก็ได้รับตังค์แล้ว
อืม
มุ่งเมียง
แล้ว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 
เหลือสองพันหนึ่งมีเบิร์ดละเด้อเดือนก้อนเดือนก้อนเอาไปจักบาท
เดือนก่อนก็สองเอาไปเดือนละสองหมื่นก่อน
เดือนนี้ก็เอา
แม่นคือได้คันเดะ
โมแมนเดือนก้อนนี่ก็เอาไปสองมันบอ
แม่น
เดือนนี้สองเป็นสี่บาทเออเอาไปก่อนเดี๋ยวเออสิลงไปไหมเดี๋ยวสองสองแรกมันเบิร์ดละเด้อ
เออ จ้า
นี่สองไม่มันบอ
แม่น แม่นเดือนนี้ เพราะว่าหล้าเอาจ่ายงวดรถเดือนละสองหมื่น หล้าบอกแจ้งแล้ว แล้วก็มาแจ้งแม่ยุ้ย
โอเค
เออ
เดือนนี้นะสิเริ่มหักใหม่เด้ออันนี้เอาไปแล้วก็สิเริ่มหักใหม่
จ้า จ้า อันนี้จักงานเนี่ย สามงานบ่
สี่งาน หักเดือนก่อนกับหักของเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้นะหักไปสี่พันเจ็ดมันก็สิรวมเป็นสองหมื่นกับเดือนก่อน บาทมันเหลือสองพันเอ็ดคือให้มิ่งบานที่เหลือนับจากงานนั่นงานวันที่หกไป จังสิไล่หักอีกสองหมื่นหลัง
จ้า
เข้าใจอยู่บ่
ที่แรกอะสองหมื่นแรกอั่น
เบิดแล้ว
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 แม่น
เดี๋ยวนี้ยังสองหมื่น
จ้า
สิเริ่มไล่ไปวันที่หก
ได้เริ่มไล่แล้ว
จากวันที่หกไป โอเค
อันอันนี้ อัน อัน อันนี้สี่พันเจ็ดอิหยังเกาะ
หักของเดือนก่อนมันบ่พอสองหมื่น
โอ้ ได้ยินอั่นบอสเลาว่าเลาตบให้อะนะ ก็สิว่า
บ่ฮู้เด้นางบอกว่าไล่ตามอันนี้ เธอก็จำไปคุยกับเราต่างหาก
จ้า เพราะว่าเห็น เห็นเลาว่า อั่นเลาตบให้
เธอไปคุยกับนางต่างหากนางบอกให้ฉันไล่ฉันก็ไล่ตามนี้
ค่ะ
เหลือใครอีกบ้างคะที่ยังไม่ได้ เยอะไหม
เหลือนนท์แล้วก็น้องพีมโอเคค่ะ แต่ละคนกะไล่ได้บ่คือกัน แต่ละคนภาระหลายกะ ขอเบิกล่วงหน้าบอสก็ให้เบิกบอสใจดีพี่น้องลางเทื่อก็ลืมบ่เฮ้ยโอเจ้าได้แล้ว เจ้าคนละส่วน
บ่แม่นผู้เดียวเบิกได้อนี่หลายคนเบิก น้องหลายคนเบิก ก็เป็นจำนวนเยอะนะคะแต่ว่าบอสก็พิจารณาตามรายบุคคลไปเนาะแม่เนาะแล้วก็พิจารณาตามรายได้ แล้วก็ความจำเป็นของแต่ละคนนะคะ
ลุงทีดไปใส่ โอเค พี่น้องขาวันนี้ก็ออกเงินให้ทีมงาน บางคนที่บ่ได้มือนี้ก็คือเขาเอาเป็นเดือน บางคนก็เอาเป็นเดือน ถ้าเป็นเดือนเดือนนี้ประมาณยี่สิบกว่างานเขาก็จะรับทีเดียวตอนสิ้นเดือนนะคะก็ได้เป็นเงินก่อน โอเคนะคะแม่น